ถ้าคุณเจอคลิปนี้นะครับ คุณกำลังโชคดีมากๆเลยเพราะนี่คือวิธีการ manifest ด้วยพลังงานนะครับ และพลังงานนี้บอกได้เลยนะครับ นี่คือครั้งแรกของคลิปนี้นะครับ กับ Wallpaper สุดพิเศษที่ทำมาให้กับทุกคนและพิเศษจริงๆว่า Wallpaper ชุดนี้ทำมาเพื่อความมั่งคั่งเท่านั้นนะครับใครที่ปรารถนาเรื่องนี้อยาก manifest นะฮะผมจะให้คุณฝึกกับวิดีโอชุดนี้ก่อนให้คุณฝึก manifest เต็มที่นะครับ ถ้าเกิดว่า Wallpaper วางแล้วคุณสามารถไปเลือก Wallpaper ได้เลย Wallpaper ชุดนี้เป็น Wallpaper เพื่อความมั่งคั่งเท่านั้นนะครับย้ำนะครับ ใครที่ต้องการใครที่อยาก manifest ใครที่อยากใช้พลังงานตรงนี้นะครับ ให้ทำตามทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ว่างตอนนี้ให้คุณเซฟเอาไว้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ในทัศนคติเชิงบวก อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็แชร์กับคนที่คุณรักด้วยนะครับ รวมทั้งจากนี้ไปนะครับ คุณจะเก็บเรื่องนี้เอาไว้ เพราะว่าเมื่อคุณมี Wallpaper Wallpaper ที่อยู่หน้าจอมือถือคุณมันจะใช้ได้ทุกวัน และคุณสามารถ manifest ได้ทุกวัน โอเคฮะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับสูดลมหายใจลึกๆนะครับ ผ่อนลมหายใจออกทางปากเบาๆครับ ตอนนี้ให้คุณจ้องไปที่ภาพเลยครับ ในส่วนของภาพนี่นะครับ จะเป็นภาพ ส่วนที่เราจะจ้องคือภาพส่วนที่วงกลมด้านในด้านนอกนะครับ อ่า เป็นวงกลมนะครับ ซึ่งด้านในของวงกลมนี้มันจะเป็นพลังงานนะครับ ที่เราจะเรียกความมั่งคั่ง เรียกสิ่งที่เราปรารถนาเข้ามาสู่ชีวิตเรานะครับ โดยการวิธี ด้วยใช้การวิธี manifest นะครับทุกคน ให้ทุกคนมองภาพเหล่านี้อยู่สักระยะหนึ่ง ให้จดจำได้ทุกรายละเอียดนะครับทุกคน คนนี้คุณเริ่มมองภาพแล้วนะครับ สายตาคุณจดจ้องอยู่ที่วงกลมตรงนั้นนะฮะ ตอนนี้คุณเริ่มเห็นแสงสีทองและยิบระยับนะครับ เริ่มมีความรู้สึกว่าในวงกลมมันมีความเคลื่อนไหว มันมีพลังงานเกิดขึ้นแล้ว นะครับ ให้คุณจดจำนะครับ ให้คุณจดจ้องและจดจำให้ได้มากที่สุด ตอนนี้พลังงานเริ่มทำงาน ต่อไปนะครับ ผมจะให้ทุกคนเนี่ยใช้ตาที่สามของทุกคนเนี่ยนะฮะ เพ่งไปที่วงกลมนะครับ ตาที่สามอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เราสถิตอยู่ที่นี่นะครับ เวลาคุณมองไปที่วงกลมเนี่ยนะครับ ให้คุณใช้ความรู้สึกของคุณว่าคุณกำลังจดจ่ออยู่ที่นั่น แต่ไม่ใช่จดจ่อด้วยสายตาเลย สายตาคุณจองไปมองไปก็จริงครับ แต่สิ่งที่จดจ้องไปก็คือความรู้สึกของคุณ ที่อยู่ที่ตาที่สามกำลังจ้อง ไปที่วงกลมนะครับ จ้องไปสักระยะหนึ่งคุณจะรู้สึกหน่วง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 นะครับ ที่บริเวณตาที่สามในระหว่างคิ้วของคุณนะครับคน ผมจะใช้ตรงนี้สักระยะหนึ่งให้ทุกคนมองวงกลมนะครับ โดยให้ใช้ตาที่สามในการมอง จ้องเอาไว้ครับ เสมือนหนึ่งว่าคุณกำลังมองจากตาที่สามของคุณ คุณรู้สึกเริ่มมีพลังงานเกิดขึ้นที่ตัวคุณ คุณเริ่มรู้สึกมีพลังงานเกิดขึ้นภายในวงกลม มันมีการสั่นไหว มันมีการเคลื่อนไหวแล้วนะครับ โอเคครับทุกคน เมื่อจดจำทุกสิ่งอย่างแล้ว ให้ทุกคนหลับตา เมื่อหลับตาแล้วนะครับ หลับตาอยู่นะครับ สูดลมหายใจลึกๆฮะ ผ่อนลมหายใจอีกครั้งทางปากเบาๆ ตอนนี้คุณยังคงเห็นวงกลมนั้นอยู่นะครับ ด้วยการจดจำจากตาที่สามของคุณนะฮะ ให้คุณจินตนาการภาพหนึ่งภาพ หรือเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ที่คุณอยากให้เกิดมากที่สุดณตอนนี้ คุณอยากจินตนาการเรื่องอะไร เรื่องการเงิน เรื่องการงาน ความสำเร็จ ความรัก ความสัมพันธ์ หรือสิ่งของ หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ โดยให้คุณเรียงลำดับเหตุการณ์ให้ชัดเจนที่สุดว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณหยิบคุณจับมันได้อย่างไร และให้คุณมองภาพให้ชัดขึ้น ผมจะให้เวลาคุณสักระยะหนึ่ง เพื่อจินตนาการถึงเหตุการณ์ที่คุณต้องการมากที่สุดประหนึ่งว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้ว และคุณมองเห็นเหตุการณ์นั้นอยู่ ตอนนี้คุณหลับตาอยู่ครับ ภาพในวงกลมเริ่มปรากฏภาพจินตนาการของคุณ คุณเริ่มเห็นตัวคุณ คุณเริ่มเห็นสิ่งที่คุณปรารถนาหรือเหตุการณ์ที่คุณต้องการ เช่น ถ้าเกิดว่าคุณเห็นเงิน คุณต้องเห็นให้ชัด โอเคครับทุกคน ตอนนี้คุณมองเห็นภาพในวงกลมนะครับ ชัดเจนขึ้นนะครับ เหตุการณ์ความต้องการความปรารถนาของคุณชัดขึ้น ผมจะให้คุณใส่ความรู้สึกลงไปนะครับ ว่าเมื่อคุณอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้น คุณรู้สึกอย่างไร กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ให้คุณรู้สึกเลยฮะ คุณดีใจ คุณมีความประทับใจ คุณซาบซึ้งมากแค่ไหนที่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นกับตัวคุณแล้วนะฮะ ตอนนี้ให้คุณมองเห็นภาพและใส่ความรู้สึกลงไปฮะ ใช้เวลาสักระยะหนึ่งให้ทุกคนมองเห็นภาพและใส่ความรู้สึกครับว่าเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณดีใจสุดขีด คุณอยากร้องไห้ คุณดีใจ คุณสั่นสะท้านไปหมด ใช่ นี่คือเหตุการณ์ที่คุณต้องการมากที่สุดตอนนี้ อยากให้เป็นเช่นนั้นจริงๆ คุณรู้สึกแบบนั้น ให้คุณคงความรู้สึกและมองเห็นวงกลมนั้นอยู่นะครับ ในวงกลมตอนนี้มีพลังงานเพิ่มมากขึ้นครับทุกคน มันส่องแสงสกาวขึ้นฮะ โอเค คุณจดจำภาพให้ดีนะครับ และภาพนี้คุณจะต้องทำทุกครั้งจนกว่าจะเป็นจริงภายใน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ คุณจะต้องทำทุกวันนะครับด้วย Wallpaper ให้ Wallpaper มือถือของคุณเป็นเครื่องมือนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้คุณจินตนาการเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนลืมตาขึ้นฮะ คุณมองไปที่วงกลมแล้วคุณจะพบความผิดปกตินะครับ มันจะมีพลังงานเกิดขึ้นที่วงกลมและอีกครั้งหนึ่ง สูดลมหายใจลึกๆฮะ ผ่อนลมหายใจเบาๆ เพียงไม่กี่นาทีนะครับ เราก็สามารถ manifest ได้แล้วนะครับ ในช่วงที่เรา manifest นั่นคือพลังงานที่แท้จริงของเรานะ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจริง ๆ โดยไม่มีประจุลบหรือความคิดด้านลบ หรือแวบอะไรเข้ามาในชีวิตเราเลย ซึ่งมันจะเป็นความคิดของคุณที่แท้จริง ฉะนั้นวิธีการใช้ครั้งต่อไปนะครับ จะเป็นแบบนี้เสมอนะครับ โอเคครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับ ทุกครั้งเมื่อคุณจะทำการ manifest นะครับ ก็หยิบมือถือพร้อมด้วย Wallpaper ต้องบอกทุกคนว่า Wallpaper ตัวนี้นะครับ คือคิดมาอย่างดีหนึ่งใน หนึ่งร้อย ภาพที่เราคัดออกมานะครับ ตอนที่คุณดูคลิปนี้นะครับ Wallpaper อาจจะมีวางแล้วนะครับ ยังไงทุกคนเข้าไปดูนะ จะไม่แม่นนะครับ เป็น Wallpaper แบบนี้ เป็น Wallpaper ที่คุณเนี่ยสามารถ manifest แล้วก็มีพลังงานจริง ๆ โดยใช้หลักนี้นะครับทุกคนทำตามแบบนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะฝึกหัดกันนะครับ ฝึกกันบ่อยๆ คุณจะ manifest ดีขึ้น คุณจะมีพลังงาน แล้วมันจะชัดเจนขึ้นทุกวันทุกวันอย่าลืมนะครับทำประมาณ ยี่สิบเอ็ด วัน ครับผมว่าทุกท่านจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ถ้าใครรู้สึกอย่างไรแล้ว คอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะอย่าลืม save อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมกดแชร์กับคนที่เรารักด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรดีอีกนะฮะเรามาติดตามกันครับ รวมทั้งข่าวสาร และก็สาระดีๆที่ TheOhm ครับ